สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ได้มีชาวบ้านไปเรียกหาบาทหลวง บาทหลวงก็รับทราบ แล้วบาทหลวงก็มาปราบผี ด้วยเสื้อคลุมสีเลือดหมู กับหมวกเลือดหมูที่มีสัญลักษณ์ทางศาสนา แต่สิ่งที่บาทหลวงคิดนั้นกลับไม่ใช่อย่างนั้นเลย นั่นคือเจอผี ผีแมว ปีศาจแมว หรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าแมวนั้นได้ลอยอยู่ มันได้แสดงอิทธิฤทธิ์ของมันด้วยการลอยกลับหัว ลอยไปลอยมา บาทหลวงท่านนี้ก็เอาไงดีวะ เราศึกษามาแต่ปราบผีในคน แต่ไม่เคยปราบผีในแมวมาก่อน แต่เขาหารู้ไหมว่าที่บ้านนี้เขาเป็นคนรักแมว เขามีแมวเยอะมาก แล้วก็สีเดียวกันด้วย แมวหลายตัวที่อยู่ข้างหลังของบาทหลวงนั้น ทำให้เขา เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่ข้างหลังเขา ทำให้เขาเหงื่อตกออกมา แล้วบาทหลวงก็คิด ฉันจะปราบผีแมวยังไงดี ผีที่สิงแมว แล้ว แล้วไฟก็ดับลงปุ๊บ ความมืดเข้าครอบงำ บาทหลวงพยายามจะสวดอ้อนวอนปราบผีแมวให้จงได้ แต่ว่าเหล่าผีแมว ปีศาจแมวทั้งหลายที่อยู่ในบ้านนั้น ก็ได้จู่โจมกระโจนเข้าหาบาทหลวงท่านนี้ เล็ดตะลุมบุมบอง ตะลุมตุมบอน ฟันขึ้นเลยทีเดียว แล้วก็เกิดเรื่องน่าอัศลดใจ สลดใจ เกิดการสูญเสียของบาทหลวงท่านนี้ ส่วนเจ้าของบ้านหลังนี้นั้น ก็ไปเรียกตำรวจกับรถพยาบาล แล้วก็ส่งเรื่องถึงสาธารณจักรว่าปีศาจตนนี้หรือไม่ก็เหล่านี้นั้นโหดร้ายเกินไป บาทหลวงท่านเดียวเอาไม่อยู่